ที่กลางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้มีการพบปะพัฒนาสัมพันธ์มอบของที่ระลึกระหว่างพลตรีสาธิตไวยนนท์ผู้บัญชาการกองกำลังผ่าเมืองพร้อมด้วยพันเอกสุพันธ์ร้อยพุทธผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า ที บี ซี ฝ่ายไทยกับพันเอกจอมินทูลประธาน ที บี ซี ฝ่ายเมียนมาเป็นกิจกรรมก่อนที่จะมีการประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาเตือตี้หนึ่งร้อยสองซึ่งฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพ
ประเด็นหารือนะครับก็จะมีเรื่องของเส้นเขตแดนครับเรื่องความช่วยเหลือด้านการแพทย์และด้านมนุษยธรรมในโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนโดยตีประชุมนะครับได้เน้นหนักไปถึงเรื่องของการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตีลุกล้ำลำน้ำสายฝ่ายไทยได้ร้องขอให้เมียนมาดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตีลุกล้ำแม่น้ำสายบริเวณตลาดท่าล่อจังหวัดท่าขี้เหล็กในฝั่งเมียนมาเพื่อคืนสภาพแม่น้ำสายให้กว้างแบบแบบเดิมในอดีตครับส่วนเรื่องของการกวดปะสารปนเปื้อนในน้ำซึ่งปะว่ามีโลหะหนักเกินมาตรฐานได้แก่สารตะกั่วและสารหนูฝ่ายไทยก็ขอความร่วมมือฝ่ายเมียนมาเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งไปยังผู้ประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมเหมืองแร่เพื่อบำบัดน้ำเสียตามหลักสาธารณสุขอันจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนถึงสองประเทศครับ